ห้าสิบสี่แคมป์ถึงแล้ว เย้ไม่มีใคร ถึงแล้วถึงแล้วเว้ยไม่มีใครชอบจังเลย ถึงแล้วถึงแล้วห้าสิบสี่แคมป์ ไม่มีใครดีใจจังเลย อืมถึงเสียที ห้าสิบสี่แคมป์ โอเค ใต้ร่มไม้สวยสวยสวยโอเค เดี๋ยวจอดกางเต็นท์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับคุณผู้ชม เช้าวันนี้ ผมอยู่ที่ แตนแตนแตน ห้าสิบสี่แคมป์นะครับ อยู่ในกรุงเทพ โอ้ยอยู่บ้านมา ห้าเดือนละ มาอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ ก็ มันปลอดภัยครับ ดูดิ วันนี้ผมเหมาลานเลยครับ ลานที่นี่กว้างขวางมากครับ ที่สำคัญอยู่ริมน้ำ บรรยากาศดีมากครับ นี่ อยู่ลาดกระบังห้าสิบสี่เองครับที่นี่ ที่นี่มีตกปลาด้วยนะครับค่าตกปลา คันละหนึ่งร้อยบาทต่อวันนะครับ ชอบที่นี่ครับ มีสนามหญ้า วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสนะครับ ขอบอกเลย เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนถึงตีสาม ยาวนานทรมานมากแบบโหยฝนทั้งฝนทั้งพายุกระหน่ำ summer sale เลยครับ โอ้โหแบบ คือต่อให้ tarp ผมมันใหญ่แค่ไหนนะ แต่คือถ้าทั้งลมทั้ง ทั้งลมทั้งฝนมาเนี่ยมันก็สาดเข้ามาแบบโอ้โหเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับโอ้โห แต่แต่โชคดีนะ คือเต็นท์ tarp tarp ผมมันแข็งแรงอะเต็นท์เสาอะไรเนี่ย เบิ้ลเบิ้ลเชือก เบิ้ลเชือกสองเส้นทุกจุดอะไรเงี้ย มันก็เลย ต้านลมไว้แล้วที่สำคัญ ไอตัว tarp นี่มันเป็น tarp สำหรับอืมเป็น tarp เขาเรียกอะไรเป็น เป็นถุงลมนิรภัยหรือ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 ผ้าใบของเรืออะไรเงี้ย มันแข็งแรงมาก มันแบบมันแข็งแรงอะไม่ต้องกลัวว่าฉีกขาดเลยล่ะ คือถ้าเป็นผ้าเนี่ย ถ้าเป็นผ้าทั่วไปอะส่วนใหญ่มันก็ฉีกขาดนะเจอลมแรง แต่ผมได้อันนี้มาแบบถือว่าเทพมากเลยอย่างเงี้ย นี่ถือว่านี่มากางไอ้ tarp อันเนี้ยมากางที่นี่ครั้งแรกเลยครับ มา test มา test เลยเนี่ย สั่งทำมาก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันครับ กว่าจะได้ออกมาได้สวยๆแบบนี้ ผมชอบแนวนี้ครับ ผมไม่เน้นเต็นท์ครับผมเน้นแบบ เน้นที่นั่งทำงานของผมมานั่งพักอะไรเงี้ย ผมเน้นจุดนี้มากกว่า เต็นท์ผมก็เปลี่ยนของผมไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เออ ก่อนอื่นอยากให้ดูก่อนว่ามันเละแค่ไหน เดี๋ยวนะ ดูสิ นี่ เนี่ย ดูดิ เละ เละหมดเลย เละ เมื่อคืนเละมาก เละตุ้มเป๊ะ ดูดิ น้ำเข้ามา แต่ยังโชคดีที่ ข้างใน ข้างในผมเนี่ย ข้าง รู้เปล่า ใต้เต็นท์นี่แบบน้ำทั้งนั้น แบบเมื่อคืนแบบเหมือนนอนแบบจมจำจมจำน้ำเข้ามาอยู่ใต้เต็นท์ <laughs> เต็มไปหมดเลย แต่ผมก็นอนไปอย่างเงี้ย แต่มันยังนอนได้อยู่ว่าน้ำมันไม่ซึมขึ้นมา โอ้ แต่ก็นอนอยู่ นอนในน้ำมาแล้วที่สำคัญตรงนี้มันก็เป็นแห่งด้วย เป็นแห่งลุ่มเป็นลุ่มอยู่หน่อยอ่ะ โห เมื่อคืนแบบ นอนจมจำจมจำจมจำอยู่ในน้ำ เออ โชคดี เนี่ยแต่ก็ยังนอนได้โชคดีที่นอนได้ไม่นั้นไม่รู้จะไปนอนตรงไหนเลยเมื่อคืนอ่ะ มันตกยาวนานคืนที่ยาวนานที่ทรมานมากอ่ะ แล้วขนาดเราขึงแบบนี้แล้วนะ ดูดูเดี๋ยวให้ดูว่าขึง เนี่ยขึงอย่างเงี้ยบางทีน้ำมันยังตกท้องช้างได้อีกอ่ะก็ต้องคอย คอยดันน้ำอยู่อ่ะ เนี่ยขนาดขึง หนัก ขึงสโลปขนาดนี้นะ <sighs> เนี่ยขึงขนาดเนี้ย น้ำก็ยังตกท้องช้างดีต้องคอยดันเลย โอ้ยทรมานมากเมื่อคืนอ่ะ อืม อย่าลืมนะครับที่นี่คือห้าสิบสี่แคมป์ นี่คือลานกางเต็นท์หมดเลยเนี่ยดูลานกางเต็นท์เขานู่นห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ตรงนั้นแหละตรงต้นไม้ใต้ต้นไม้ ตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ๆเป็นห้องน้ำแยก แยกชายหญิงแล้วก็แยก เอ่อ ห้องอาบน้ำมันก็แยกด้วยถือว่าโอเคเลยอ่ะ ซิงค์ล้างจานอะไรต่างๆก็อยู่จุดนั้นหมดครับ โดย สนามหญ้าก็ สนามก็กว้างมากอะครับ นี่แต่ก็รับคนน้อยนะช่วงนี้ช่วงโควิดก็รับคนน้อยมาก เออที่นี่อ่ะค่ากางเต็นท์ คนละร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วต่อคืนต่อคนแล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้เนี่ยปลั๊กไฟก็จะมีเป็นจุดๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยนะ ปลั๊กไฟนี่ก็เนี่ยเนี่ยนี่ก็ปลั๊กไฟพอดี ผมหุ้ม ไว้คืน ค่ากางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบแล้วก็ค่าตกปลา ตกปลาคันละ เอ่อหนึ่งร้อยบาทต่อวันไม่รวมค่ากางเต็นท์นะครับถ้าใครจะตกปลาด้วยอะไรเงี้ย ที่นี่สวยพูดถึงมีริมต้นไม้อยู่สองจุดริมต้นไม้ร่มเงาสวยๆบรรยากาศดีอ่ะ โอ้ที่กรุงเทพแบบนี้มันหายากที่แบบนี้หายากสวยๆแบบนี้ แต่ที่เนี่ยสมอบก ตอกยากมากเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกจะเป็นดินแบบดิน หินน่ะน่าจะเป็นหินน่ะเจอแต่หินเกือบทุกจุดเลยตอกยากยอมรับว่าตอกยากมาก สมอบกแต่ก็ข้อดีของมันคือมันจะแข็งแรง มันจะแข็งแรงมาก อือหือ เมื่อคืนเป็นคืนแห่งทรมานมาก คราวนี้ไม่ได้รูปสวยๆหรอกว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรเลยเพราะเพราะเมื่อวานฝนมันตกมัน ตั้งค้างมันตกน่ากลัวมากอ่ะ จนถึงกลางคืนอ่ะกลางคืนก็มีได้ถ่ายภาพนิ่งนิดๆหน่อยๆก็โอ้โหมัน มันมันถ่ายวิดีโอไม่ได้มันต้องเราต้อง save เออ save กล้อง ไว้ก่อน แล้วก็ต้องมาห่วงเต็นท์อะไรเงี้ย เนี่ยเวลาน้ำมันตกท้องช้างเนี่ยโอ้โหต้องคอยเทน้ำอยู่ อย่าลืมนะครับที่นี่คือ 54 แคมป์ 54 แคมป์ หรือ เป็นเกียรติ สตูดิโอนะครับตรงนี้เป็นเกียรติ สตูดิโอ ตรงนู้นลานกางเต็นท์ตรงนี้บริเวณห้องน้ำนะครับ นี่ครับห้องน้ำ นี่ตรงซิงค์ล้างจาน เออ นี่โถ ฉี่ผู้ชาย นี่ห้องอาบน้ำ อาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำเดียวและนี่ ห้องสุขา สุขาครับก็โอเคห้องน้ำก็สะอาด ใช้ได้มีที่ ที่แขวนด้วยมีที่แขวนให้เรียบร้อย เป็นเกียรติ สตูดิโอ ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว อืม แต่ดวงอาทิตย์ไม่สวยอะฟ้าก็ไม่ระเบิดด้วยวันนี้ไม่สวย มาอยู่แบบเนี้ยปลอดภัยจากโควิดแน่นอนครับ มาอยู่คนเดียวก็เฟี้ยวได้อ่า อยู่บ้านมาโคตรทรมานน่าเบื่อเลยเข้ามานั่งทำงานที่เนี่ยครับ อืม ก็ อย่าลืมนะครับ ท้ายคลิป ชมภาพนิ่งสวยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัย จากโควิดนะครับดูแลตัวเองดีๆนะครับ ผมมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ประมาทผมเตรียมเจลแอลกอฮอล์มาทำล้างมืออยู่ตลอดด้วย แล้วก็ ใส่ หน้ากากอนามัย อยู่ตลอดเวลา ถือว่าอยู่นอกบ้าน อยู่คนเดียวก็ต้องใส่ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ